สวัสดีเจ้าเพื่อนๆมาวันนี้ กับเมนู แกงเขียวหวานเจ้าแกงเขียวหวานเจแต่ว่ามีไข่ต้มตัว ก็เลยกลายเป็นแกงเขียวหวานมังสวิรัติ อันนี้เราใส่มะเขือคือเยอะมากแล้วก็ใส่เต้าหู้ไปกึ่งก้อนนะจ๊ะ แกงเขียวหวานมียก ที่ขาดไม่ได้ก็คือต้องเป็นมะนาวกับพริกผงจ้ะ มันต้องตัดมี ก็มีส้มมีเผ็ดมันถึงจะเหมาะ กินกับแกงเขียวหวานบ่ได้มัน สีจะเลี่ยนดอก ว่ากินข้าวกันหรือยังตอนนี้สิบโมง สี่สิบเก้าละอันนี้ ข้าวเจ้าข้าวตอนอันเดียวกันเลยนะเจ้าวันนี้ เมื่อเช้านี้เรากินกาแฟไปแล้วจ้า ดู เส้นมียกหนึ่งก้อนจะมียก แล้วก็อันมีมีผักผสมนิดหน่อยแล้วก็ ต้มวันนี้นี่ใส่เต้าหู้ เต้าหู้ที่เราใส่ผัดไทยอ่ะใส่ไปกึ่งก้อน แล้วก็มะเขือต้มไปเปื่อย เพราะว่า ถ้าต้มเปื่อยนี่มันเคี้ยวยากหน่อยจ้ะ เลยต้มไปเปื่อย จืดนิดหน่อยใส่นี่จ้ะ ใส่ซีอิ๊ว ใส่แม็กกี้อันนี้เจมังกินได้นะจ๊ะ เพราะว่าเมื่อกี้ปรุงแต่แค่เราใส่แค่อัน พริกแกงเขียวหวานเจบ่ได้บ่ได้ใส่อย่างอื่นเลย ใส่รสดีไปนิดหนึ่งจ้ะรสดีที่มันเป็นเห็ดหอมนะ อืม พอเราเติมน้ำมันก็เลยจืดจ้ะอันนี้ไข่ไข่ต้ม ไข่ต้ม แต่ว่าแช่ตู้เย็นไว้ เหมาะขนาดเพื่อนนี่ อืม เด็ดจ้ะน้ำ เหมาะ อร่อย อืม เพื่อกินข้าวกันหรือยังเนาะ แปลงถ้วยเดียวเหี่ยเจ้านี่นะ เจ้านี่กินกาแฟไปแล้วนะจ๊ะ กาแฟแบรนด์ของเราเองใครว่าดัดเคี้ยวแล้วมันจะกินน้อยลงบ่น้อยนานเปื้อน อย่างเก่า เคี้ยวไปได้ก็ยังพยายามไปกินนะ ดีมีกาแฟของเรากับโกโก้ กระชับทุกสัดส่วน คุมหิว กินแล้วอิ่มเมิน ลดอาการกินจุกจิกได้จ้ะ อันนี้ก็จะกินหมดวันเนี่ย ฮ้อนๆ นำ เส้นหมี่หยกนี่เหนียวนุ่มขนาดจ้ะ กินกับแกงเขียวหวานนี่เข้ากันขนาดเด้อ อร่อย อืม เหมาะจับ แกงเขียวหวานมังสวิรัติใส่เต้าหู้ นี่ มามากินด้วยกันนะเจ้าเพื่อนๆ บ๊ายบายเจ้า